นครปฐม บ้านประชารัฐรักสามัคคีนครปฐม ร่วมชุมชนดีมีรอยยิ้ม บมจ.ไทยเบฟ เตรียมส่งเสริมอาชีพการทอผ้า กลุ่มทอผ้าวงเดือน ผ้าจกไทยยวน แหล่งอนุรักษ์ทอผ้าโบราณ และผ้าทอลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คุณธารทิพย์ ศิรินุพงศ์ ผู้อำนวยการโครงการพัฒนาชุมชนบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด และคุณณัฏฐ์ปภาณ จันละมูล ประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคี จำกัด พร้อมคุณ ชริยา มีใจดี ลงพื้นที่เยี่ยมกลุ่มทอผ้าวงเดือน ผ้าจกไทยยวน หมู่ เจ็ด บ้านท่าเสาเก่า ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โดยมีนายวรุฒ หมั่นพรหม เจ้าของผลิตภัณฑ์กลุ่มทอผ้าให้การต้อนรับ คุณณัฏฐ์ปภาณ จันละมูล ประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคี จำกัด ได้เปิดเผยว่า บริษัทประชารัฐรักสามัคคี ดำเนินพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ร่วมกับทุกภาคส่วน โดยมีเป้าหมายหลักในการสร้างรายได้ให้ชุมชน ประชาชนมีความสุข ร่วมกับชุมชนดีมีรอยยิ้ม บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนผลิตภัณฑ์กลุ่มทอผ้าวงเดือน ผ้าจกไทยยวน แหล่งอนุรักษ์ทอผ้าโบราณ และผ้าทอลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดนครปฐม บูรณะคตาสีทวารวดี ผ้าทอมัดหมี่ลายกุ้งซิ่ง ลายอัตลักษณ์ตำบลห้วยม่วง ซึ่งมีที่มาจากแหล่งเลี้ยงกุ้งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐม ใช้ใบส้มโอและเปลือกมะพร้าวมาย้อมสี โดยนำลวดลายวิถีชีวิตมาต่อยอดเป็นผ้าทอผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมทั้งช่อมะม่วงที่เป็นที่มาของชื่อตำบลห้วยม่วงด้วย ทั้งนี้บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด เตรียมเข้ามาร่วมสนับสนุนให้ใช้พลังของคนรุ่นใหม่ กลับคืนสู่ท้องถิ่น ซึ่งขยายผลจากโครงการสานพลังเพื่อบ้านเกิด เพื่อให้นักพัฒนาธุรกิจชุมชนรุ่นใหม่ เป็นแกนนำเชื่อมโยงการทำงานกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อนำความสุขและรอยยิ้มกลับคืนสู่บ้านเกิดของตนเอง และสร้างประโยชน์ในพื้นที่อย่างยั่งยืน วีรวิทย์ โรจนะอัครพงศ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน